เดี๋ยวเดินหาที่นั่งก่อน โอ้วันนี้โชคดีมากเลย ได้นั่งขบวนธรรมดา สามหนึ่งเจ็ด อีกแล้ว โอ้แล้วจะวิ่งตัดหน้ารถทำไม สามหนึ่งเจ็ด ค่ะ กรุงเทพลพบุรี ออกจากสถานีกรุงเทพ ห้าโมงครึ่ง โอ้โชคดีมาก เดี๋ยวจะไปรอ สามหนึ่งสาม แล้วก็ สองแปดสี่ สามเจ็ดหนึ่ง ค่ะ ห้าโมงสี่สิบห้านาทีค่ะ เย็นๆที่ห้าแยกยมราช เมื่อกี้ลงจาก สามหนึ่งเจ็ด มา สามเจ็ดหนึ่ง ค่ะ กำลังจะไต่รางขึ้นมา สัญญาณให้ไม้กั้นยังไม่ลง ถนนก็ดำเนินไปอย่างปกติ แต่ตอนนี้ สามเจ็ดหนึ่ง มาจ่อแล้วค่ะ สัญญาณให้ไม้กั้นลงแล้ว ออกไป น้าไต่ขึ้นมาแล้วค่ะ ขบวนธรรมดาที่ สามเจ็ดหนึ่ง ฝ่าไม้กั้นอีกแล้ว โอ้ แต่น้าชะลอให้ เขาจะไปไหม ภาวนาอยากให้ไป ไม่ไปค่ะ ยังรอ นะเอาจริงไต่รางขึ้นมาแล้วค่ะ มาดูว่าเป็น สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือไม่ ขบวนธรรมดา สามเจ็ดหนึ่ง วันนี้ สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ อันซอมค่ะ ขบวนธรรมดาที่ สามเจ็ดหนึ่ง ห้าแยกยมราช ตู้นี้ก็เป็นตู้แอร์ สัญญาณให้ไม้กั้นขึ้นก็จะประมาณนี้ ทุกคนก็จะใส่กันเต็มที่ ชุมชนโค้งรถไฟยมราชค่ะ ช่วงที่ไม่มีรถไฟผ่าน ผู้คนก็จะสัญจรเดินข้ามตามรางไปมา เหมือนชีวิตปกติ อีกทางฝ้าก็จะเป็นฝั่งที่จะไปบางซื่อ ถือว่าห้าแยกยมราชนี่ก็จะเป็นทางเชื่อมทางแยกระหว่างรถไฟสายตะวันออกสายใต้สายเหนือค่ะ นอกจากนั้นยังมีรถเมล์อีกหลายสายที่ผ่านบริเวณนี้ ทั้งเป็นจุดเริ่มต้นที่จะขึ้นทางด่วนด้วย อย่างเช่นสายที่กำลังมา เป็นรถเมล์สายสองค่ะ ป้ายเหลืองก็จะขึ้นทางด่วน อันนี้ก็จะเป็นสายเจ็ดสิบเก้า สายสี่ขีดหกแปด สายเจ็ดสิบเก้า มีหลายสายเลยค่ะที่ผ่านจุดนี้ แต่ว่าป้ายรถเมล์ก็จะห่างออกไปหน่อยนึง สี่สองหนึ่งสาม อัลสตอม ขบวนธรรมดาที่สองแปดสี่ ไม้กั้นยังไม่ขึ้นเลยนะทุกคน มาดูสัญญาณให้ไม้กั้นขึ้น นั่นไม้กั้นลงเรียบร้อย ฝั่งนี้ มาแล้วค่ะ น้ำมาแล้ว นาได้ทางแล้ว เปิดไฟสาดเข้ามาเลย ขบวนธรรมดาที่สามหนึ่งสามชุมทางบ้านภาชี ซ้อนรถเบาะแทบพังแต่ยังไม่ได้ใจ สามแปดสามค่ะ แอดมินไอสวัสดีค่ะ เอ้ยอย่างนี้ก็รอสองเจ็ดหกได้สิ เต็มเลยค่ะพี่ ไม่มีที่นั่งแล้ว
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถอโศก เป็นป้ายหยุดรถรับส่งถัดไปครับ
เขาไม่ตีราคามา ต่อไปค่ะเดี๋ยวนะ ที่ที่อโศก พี่โบขึ้นมาหรือยัง สวัสดีค่ะ สัญญาณออกรถ สัญญาณให้ไม้กั้นลงค่ะ ตอนนี้กำลังรอขบวนธรรมดาที่ สองเจ็ดหก มาจากด่านพรมแดนบ้านคลองลึก สัญญาณให้ไม้กั้นลง แต่ว่าก็ยังมีรถฝ่าไม้กั้นตลอด ทุกที่จะเป็นแบบนี้ คือตอนนี้ลุ้นมาก ว่าสามสายจะมาพร้อมกันไหม มาแล้วค่ะ อันสตอมแน่นอน โอ้โห ไม่สวนกับขบวนใดๆ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ